หลายๆคนเนี่ยก็เกิดความสงสัยนะว่าเอ๊ะเราเลี้ยงนกของเราเนี่ยเป็นอย่างดีเลย แต่นกของเราเนี่ยป่วยได้ยังไง ติดเชื้อโรคได้ยังไง ก็อาจจะงงๆกันใช่ไหมคะ วันนี้พี่ปอยก็เลยมาไขคำตอบนี้ให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ปอยก็ต้องขอเล่าก่อนเลยนะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ ซึ่งเชื้อโรคเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของจุลินทรีย์เนาะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเขาใช้เรียกชื่อโดยรวมเลยนะคะ ของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ย ซึ่งประกอบไปด้วยเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส ยีสต์ แล้วก็โปรโตซัวค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมีทั้งลักษณะแล้วก็รูปร่างที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็มีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีค่ะ ส่วนที่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปใช้ประกอบเป็นอุตสาหกรรมอาหารกัน ไม่ว่าจะไปทำพวก ขนมปัง พวกเนย ไวน์ โยเกิร์ตนมเปรี้ยวพวกนี้ค่ะ ก็เป็นเชื้อที่ดีดีทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเชื้อที่ไม่ดีอะค่ะ ก็มี ซึ่งเชื้อที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ทั้งคนแล้วก็สัตว์หรือว่าพืชเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะ ซึ่งเชื้อไม่ดีเนี่ยก่อให้เกิดโรคเนี่ยเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าเชื้อโรคค่ะ ซึ่งเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็มีอยู่ทั่วไปรอบๆตัวเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากดินน้ำอากาศ ภาชนะที่เราใส่อาหาร หรือว่าแม้กระทั่งอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคได้ค่ะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราแล้วก็ร่างกายของนกเองเนี่ยก็จะมีระบบภูมิต้านทานนะคะ ที่จะคอยปกป้องเชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยไม่ให้มาโจมตีร่างกายเรา แล้วก็คอยกำจัดเชื้อโรคเหล่านี้ออกไปค่ะ แต่บางครั้งเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยหรือว่าร่างกายของนกเองก็อาจจะเกิดภาวะที่ภูมิต้านทานลดต่ำลงค่ะ หรือว่าที่เรียกง่ายๆสั้นๆว่าภูมิตกนั่นเองค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดภูมิตกนะคะ ก็มีได้หลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนอาหาร หรือว่าแม้แต่ความเครียดเนี่ยค่ะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะภูมิตกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยเนอะว่าภูมิต้านทานของนกเนี่ยจะลดต่ำลงตอนไหน ฉะนั้นแล้วพี่ปอยก็เลยขอแนะนำให้คุณใช้ Feather Food สูตร i1 ค่ะ ที่จะคอยเสริมภูมิต้านทานให้กับนกได้ตลอดเลย โดยที่เขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยป้องกันโรคทั้งระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้เลยค่ะ เพียงแค่ใช้วันละ1หยดเดือนละ 1-2 ครั้งเท่านั้นค่ะ เท่านี้แล้วเนี่ยนกของคุณเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีภูมิต้านทานที่เต็มได้ตลอด แล้วก็คอยปกป้องจากเชื้อโรคต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้ามาทำร้ายร่างกายนกของเราค่ะ